ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรานะครับก็จะมาทบทวนนะครับเนื้อหาม ห้า กันนะครับ ในส่วนของเรื่องลำดับเลขคณิตนะครับ ว่าเราเรียนไปแล้วนะครับ เราจะสรุปกันยังไงนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะสรุปในส่วนของ mind map นะครับ หรือแผนผังความคิดนะครับ เราจะเริ่มจากนะครับ ลำดับเลขคณิตนะครับลำดับ เลขคณิต ในส่วนของลำดับเลขคณิตนะครับ จะมีลักษณะสำคัญนะครับ อยู่สองคำคือคำว่าลำดับนะครับ กับคำว่า เลขคณิตนะครับ เราไปดูอย่างแรกกันเลยครับ ความหมายของคำว่าลำดับเลขคณิตนะครับ ความหมาย ในส่วนของความหมายนะครับ หมายถึงการเรียงกันของจำนวนนะครับลำดับก็คือการเรียงกันของจำนวนใช่ไหมครับ การเรียงกันของจำนวน ของจำนวนนะครับ โดยมีทั้งการเพิ่มขึ้น หรือจะเป็นลดลงก็ได้นะครับ เพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ แต่ต้อง คงที่นะครับ ด้วย การบวกนะครับ ต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างคงที่ ด้วยการบวกนะครับ อ่ะ นี่คือความหมายของลำดับเลขคณิตนะครับ ต่อไปนะครับ ลำดับเลขคณิตก็จะมีการเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นการ หมายถึงการเรียงกันของจำนวนที่ทั้งเพิ่มขึ้นก็ได้ หรือจะลดลงก็ได้นะครับ แต่ต้องคงที่ด้วยการบวกนะครับ ต่อไปนะครับ ไปดูตัวอย่างกันดีกว่าว่าลำดับเลขคณิตเนี่ยลักษณะมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูคำว่าตัวอย่างกันครับ ตัวอย่างนะครับ เช่นนะครับ ถ้าครูมี ลำดับนะครับที่เรียงด้วย เก้านะครับ สิบสอง สิบห้า แล้วก็ สิบแปด ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ เป็นลำดับที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ครับ สังเกตนะครับ มันจะบวกทีละสาม บวกสาม บวกสาม ไปเรื่อยๆ แบบนี้เป็นลำดับที่เพิ่มขึ้นอย่างคงที่ด้วยการบวกนะครับ เพราะคงที่ทีละสาม เราจะเรียกลำดับแบบนี้ว่าลำดับเลขคณิตนะครับ อีกสักตัวอย่างหนึ่งครับ อีกตัวอย่างตัวอย่างถัดไปนะครับ เช่น สิบ ห้า นะครับ แล้วก็เป็น ศูนย์ แล้วก็เป็นลบห้านะครับ ข้อสังเกตนะครับ ลำดับนี้ค่อยๆลดลงนะครับ ลดลง แต่ลดทีละเท่าไหร่นะครับ คือการลบออกทีละห้า ลบออกทีละห้า แล้วก็ลบออกทีละห้า ครูครับ ตะกี้เราคุยกันว่า มันเป็นลำดับที่ต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วยการบวก แต่ครูเขียนด้วยการลบเนี่ยครับ ลบห้าเนี่ย มันไม่ใช่การบวกซะหน่อย อ่า การบวกด้วยลบนะครับหรือการลบมันมีความหมายเดียวกันนั่นเองนะครับก็จะเรียกว่าเป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างคงที่เหมือนกันนะครับนี่ตัวอย่างที่สองนะครับไปดูตัวอย่างที่สามกันครับตัวอย่างถัดมานะครับก็จะเป็น เอ่อ เก้านะครับหก สาม แล้วก็เป็นศูนย์แล้วก็ลบสามอ่าอันนี้ถ้าสังเกตดูนะครับลดลงอีกแล้วนะครับแต่จะลดลงทีละสามลบสามลบสามแล้วก็ลบสามลงไปเรื่อยๆแบบนี้เราก็ถือว่าเป็นลำดับเลขคณิตเหมือนกันนะครับเพราะถือว่าเป็นลำดับที่ลดลงอย่างคงที่ด้วยการบวกด้วยลบสามนั่นเองครับ อ่านี่คือตัวอย่างนะครับ ต่อมาดีกว่าต่อมานะครับเรามาดูกันว่า แล้วไอ้ค่าคงที่ที่เราเรียกกันอยู่ตอนนี้นะครับเราจะเรียกว่าอะไรดีนะครับแน่นอนนะครับในทางคณิตศาสตร์นะครับเราจะเรียกค่าคงที่นะครับที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับของหรือลดลงของลำดับเลขคณิตนะครับว่า เราจะมีชื่อเรียกนะครับเราจะเรียกว่า ผลต่างร่วมนะครับ ผลต่างร่วมนะครับซึ่งในทางคณิตศาสตร์นะครับในเรื่องของลำดับเราจะใช้สัญลักษณ์แทนด้วยตัว d นะครับ แบบนี้ ทีนี้มาดูวิธีการหาครับคอนเซปต์นะครับเราจะเรียกเราจะหาผลต่างร่วมของลำดับได้ยังไงนะครับ ถ้าตามนิยามนะครับเราจะบอกว่าเราจะหาลำดับของผลต่างร่วมได้ด้วยการเอา an บวกหนึ่งนะครับ ลบด้วย an ฟังดูแล้วเหมือนจะงงนะครับอะไรคือ an บวกหนึ่งอะไรคือ an ลำดับนะครับคือการที่เรียงจากตัวแรกแล้วก็ตัวถัดไปตัวถัดไป an นะครับจะเป็นตัวที่มาก่อน an บวกหนึ่งดังนั้นครูจะเรียก an นะครับว่า พจน์ก่อนหน้า นะครับแล้วเราก็จะเรียกตัว an บวกหนึ่ง ว่าพจน์ถัดไป เราก็จะได้ว่าค่า d นะครับหาได้จากพจน์ถัดไปลบด้วยพจน์ก่อนหน้านั่นเองนะครับ <coughs> อันนี้เราก็จะได้นิยามของผลต่างร่วมนั่นเองนะครับ นี่คือนิยามของผลต่างร่วมนะครับขออนุญาตตกแต่งนิดนึงนะครับจะได้เห็นที่มาที่ไปนะครับ นี่คือผลต่างร่วมต่อไปเราไปดูอะไรกันต่อนะครับ เราไปดูนะครับว่าสมบัติของผลต่างร่วมเราใช้กันยังไงนะครับสมบัติของผลต่างร่วมนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ สมบัติ ขออภัยครับ สมบัติ ของ D นะครับหรือเราเรียกว่าสมบัติของผลต่างร่วมนั่นเองนะครับสมบัติของผลต่างร่วมนะครับเราจากนิยามที่เราเคยพูดว่าพจน์ถัดไปลบด้วยพจน์ก่อนหน้าเราจะได้ค่า d นะครับโจทย์นะครับมักจะกำหนดนะครับถ้าเลยนะครับเด็กๆครับถ้าโจทย์กำหนดมาว่า ให้เป็นนะครับ ถ้าโจทย์กำหนดให้เป็น ลำดับ เลขคณิตเมื่อไหร่นะครับ เลขคณิต เด็กๆใช้ในการเอาพจน์ถัดไปลบพจน์ก่อนหน้าแล้วมาเท่ากันได้เสมอนะครับ ไปดูตัวอย่างครับ เช่นนะครับ ถ้าโจทย์กำหนดบอกว่าให้ ห้าเอ็กซ์ บวก เก้า นะครับ แล้วก็เป็น สิบเก้า ลบ สองเอ็กซ์ แล้วลำดับถัดไปเป็น สิบห้า เอ็กซ์ บวก ห้า นะครับ เขาบอกว่า สอง ตัวนี้สมมุติถ้าครับ ถ้าโจทย์กำหนดมาว่าไอ้นี่เป็นลำดับเลขคณิต เป็นเลขคณิตนะครับ ขออนุญาตเขียนแค่เลขคณิตนะครับ แต่นิยามว่าเป็นลำดับ อ่ะ เติมด้วยละกัน ลำดับเลขคณิต นะครับ เราจะได้ว่ายังไงนะครับ เราจะได้ว่า เราจะเอาสองตัวที่อยู่ติดกันมาลบกันนะครับ สองตัวที่อยู่ติดกัน หรือพจน์ถัดไป พจน์ถัดไปที่ครูจะเลือกตัวแรกนะครับ ครูขอเลือกเป็นตัวนี้ พจน์ถัดไปนะครับ คือตัวนี้ สิบเก้า ลบ สองเอ็กซ์ นะครับ สิบเก้า ลบ สองเอ็กซ์ เป็นพจน์ถัดไปใส่วงเล็บด้วยนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้กระจายลบ ถ้ากรณีที่มันมีลบนะครับ จะได้ไม่ลืม ลบด้วยพจน์ก่อนหน้าของ สิบเก้า ลบ สองเอ็กซ์ ก็คือ ตัวนี้ครับ ห้าเอ็กซ์ บวก เก้า ครับ ตัวนี้ เราจะได้นะครับ ใส่วงเล็บเหมือนเดิมนะครับ ลบด้วย ห้าเอ็กซ์ บวก เก้า นี่คือพจน์ถัดไป ลบด้วยพจน์ก่อนหน้า จะมีค่าเท่ากันกับ เอาพจน์ถัดไปตัวถัดไปนะครับ ครูขอเลือกตัวนี้ สิบห้าเอ็กซ์ บวก ห้า นี่คือพจน์ถัดไป พจน์ถัดไป ลบด้วยพจน์ก่อนหน้า อ่ะ สิบห้าเอ็กซ์ บวก ห้า อย่าลืมนะครับ ใส่วงเล็บนะครับ ครูบอกไปว่าเดี๋ยวเราจะลืมกระจายลบนะครับ ถือว่ากันบูดนะครับ ต่อนะครับ แล้วเราก็จะได้ว่าเลยต่อลูก ลบพจน์ก่อนหน้าของมันก็คือ ลบ สิบเก้า ลบ สองเอ็กซ์ ครับ เก่งมาก อ่ะ ต่อนะครับ มันจะมีค่าเท่ากันเสมอนะครับ เท่ากันเสมอ เท่า กันเสมอ ถ้าเขากำหนดให้เป็นลำดับเลขคณิตนะครับ ถ้าเขากำหนดมาว่าเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ นี่คือสมบัติของ D นะครับ หรือสมบัติของผลต่างร่วมนะครับ เป็นไงครับ พอจะทบทวนได้เยอะเลย ถูกไหมครับ อ่ะ ต่อนะครับ ต่อไปเราจะไปดู สูตรพจน์ทั่วไปนะครับ สิ่งที่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ที่เราจะเรียนในส่วนของลำดับ เลขคณิตนะครับ ก็คือสูตรพจน์ทั่วไปนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ วันนี้ช่วงนี้เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ <coughs> มันจะไม่สบายเลย สูตรพจน์ทั่วไปนะครับ จะหาได้จากนะครับ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณกับค่า d ครับ อ่ะ สูตรพจน์ทั่วไปมีความสำคัญอย่างไร ติ๊กตอก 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 สูตรพจน์ทั่วไปนะครับ มีความสำคัญคือเราจะหาเป็นสูตร โอ้โอขออภัยครับ เราจะหาเป็นสูตรนะครับ ที่สามารถเอาไปใช้หาพจน์ที่เยอะๆได้นะครับ ตัวอย่างเช่นลำดับเลขคณิตมาเรียงไปถึงพจน์ที่ สองร้อย สามร้อย เราอยากหาตัวที่ สองร้อย สามร้อย เราก็แค่เอา สองร้อย สามร้อย ไปแทนค่า n ในสูตรพจน์ทั่วไปนั่นเองนะครับ เราก็จะได้สูตรพจน์ทั่วไปออกมาแล้วเราก็จะได้พจน์นั้นๆออกมานะครับ ซึ่งสูตรพจน์ทั่วไปสิ่งที่เด็กๆต้องรู้นะครับ มีอยู่ดังต่อไปนี้ครับ เอ เอ็น เราจะเรียกว่าพจน์ทั่วไป เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกหรือพจน์ที่หนึ่งนะครับ พจน์ที่หนึ่ง n นะครับ คือพจน์นั้นๆ หรือตำแหน่งพจน์นะครับ ตำแหน่ง เช่นเป็นพจน์ที่ ห้า พจน์ที่หก ก็เป็นตำแหน่งที่ห้า ตำแหน่งที่หก นั่นเองนะครับ และต่อมานะครับ ก็จะเป็น D นะครับ D คืออะไร คือผลต่างร่วมนะครับ ครูยกตัวอย่างไปแล้วเนาะ ผลต่างร่วมนะครับ ผลต่างร่วม โอเคครับ นี่คือสูตรพจน์ทั่วไป ต่อไปครับ ไปลุยกันต่อ เราจะมีนิยามข้อหนึ่งครับ ที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่าง เอ เอ็น นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง เอ เอ็น กับสัมประสิทธิ์นะครับ ความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์ ระหว่าง เอ เอ็น กับ สปส ของ D สปส คือสัมประสิทธิ์นะครับ คือสัมประสิทธิ์ของ D ถ้าครูเขียนแบบนี้นะครับ เด็กๆครับ เราจะเห็นว่า เอ เอ็น เนี่ย จะเท่ากับวงกลม อ๋อ sorry ครับ จะเท่ากับ A บวกด้วยสัมประสิทธิ์ของ D และ A ต้องมีเลขห้อยนะครับ A ต้องมีเลขห้อย ถ้าครูกำหนดเลขห้อยเป็นวงกลมนะครับ เด็กๆจะได้ข้อสรุปว่า วงกลมนะครับ ตัวนี้บวกกับสี่เหลี่ยมตัวนี้จะต้องเท่ากับ n อันนี้นะครับ เช่น เช่นอะไรดีครับ A เก้าสิบ จะเท่ากับ A สิบ บวกกับอีก แปดสิบ D นั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็จะได้ว่านี่คือนิยาม อ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นข้อสังเกตที่เด็กๆน่าจะได้นะครับ เราจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้นะ เราจะไปใช้ประโยชน์กรณีที่แบบว่าโจทย์ต้องการหา A ยี่สิบห้า สมมตินะครับ แล้วเรามี A สิบห้า เราก็แค่เอา A สิบห้า ไปบวกอีก สิบ D นั่นเอง เก่งมากครับ นี่จะเป็นในส่วนของความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างสัมประสิทธิ์ระหว่าง เอ เอ็น กับสัมประสิทธิ์นะครับ ขออนุญาตโยงลงมานิดนึงเดี๋ยวเราจะงงนะ ตัวอย่างมันก็จะมาประมาณนี้นะครับมาตรงนี้ แบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็คือสูตรมาแบบนี้ แล้วแบบนี้แล้วก็ลงมาหา d ตัวนี้ครับ เก่งมากครับทุกคนเราใกล้จบแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับจะเป็นในส่วนของ ปัญหาเกี่ยวกับสามพจน์แรกครับ ปัญหาเกี่ยวกับสามพจน์แรกขอลงมาข้างล่างแล้วกันครับ ลายมือนะครับอาจจะสวยมากนิดนึงนะครับปัญหาเกี่ยวกับสามพจน์แรกนะครับ สามพจน์แรกนะครับ คืออะไรนะครับโจทย์มักจะกำหนดนะครับโจทย์มักจะกำหนดอะไรมาให้นะครับโจทย์มักจะกำหนดว่า เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม นั่นก็คือสามพจน์แรกบวกกันได้เท่าไหร่สามพจน์แรกคูณกันได้เท่าไหร่นะครับเป็นผลบวกกับผลคูณสิ่งที่ต้องทำนะครับเราต้อง กำหนดครับ คลิกนะครับกำหนด เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม มาครับโดยที่เราจะกำหนดตัวตรงกลางคือ เอ หนึ่ง เป็น x นะครับเป็น x และกำหนด มันเป็นลำดับเลขคณิตใช่ไหมครับจาก เอ สอง ตะกี้กำหนดตัวตรงกลางขออภัยนะครับต้องเป็น เอ สอง นะครับ เราจะกำหนดตัวตรงกลางเป็น x นะครับถ้าเป็นลำดับเลขคณิตมันจะต้องเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับจาก เอ สอง ไปเป็น เอ สาม จาก x ก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยการบวก d เข้านั่นเองนะครับและในขณะเดียวกัน จาก เอ สอง ที่เคยเป็น x นะครับถ้าย้อนกลับมาเป็น เอ หนึ่ง ก็ต้องลบ d ออกแบบนี้นะครับและเราจะสรุปได้ว่าถ้าเราเอาสามตัวบวกกันนะครับ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม จะต้องเท่ากับ สาม เอ็กซ์ นั่นเองนะครับก็จะเป็นทริคสำหรับการทำโจทย์ข้อนี้นะครับในลักษณะประมาณนี้ซึ่งออกข้อสอบบ่อยมากนะครับอยากให้เด็กๆเอาไปฝึกทำนะครับก็จะได้ออกมาในส่วนของ ข้อสรุปเกี่ยวกับลำดับเลขคณิตนะครับประมาณนี้ครับ เด็กๆครับ นี่คือข้อสรุปเกี่ยวกับลำดับเลขคณิตทั้งหมดนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับจะมีทั้งหมด กี่หัวข้อนะครับหัวข้อแรกนะครับคือความหมายนะครับของลำดับเลขคณิตความหมายของลำดับเลขคณิตนะครับจะประกอบไปด้วยการเรียงกันของจำนวนนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างคงที่ด้วยการบวกต่อไปนะครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างเช่นก็จะเป็นสามลำดับที่ครูยกมานะครับ แล้วก็พอเราได้ตัวอย่างนะครับเราจะรู้ว่าลำดับเลขคณิตจะต้องบวกบวกขึ้นอ๋อ sorry บวกเพิ่มขึ้นลดลงด้วยค่าคงที่ซึ่งค่าคงที่เราจะเรียกว่าผลต่างร่วมก็จะเป็นหัวข้อถัดมาครับและต่อมานะครับเราจะพบว่า ถ้าเราต้องการได้ผลต่างร่วมมาเราจะมีสมบัติสำคัญคือสองตัวที่อยู่ติดกันลบกันนะครับโดยใช้พจน์ถัดไปลบพจน์ก่อนหน้าจะมีค่าเท่ากันเสมอนั่นเองครับต่อมานะครับการหาสูตรพจน์ทั่วไปเพื่อคำนวณหาพจน์ที่มีจำนวนมากๆในอนาคตได้ซึ่งจะต้องมี เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d สิ่งที่ต้องมีคือ เอ หนึ่ง กับ d ครับ ต่อมาครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง เอ เอ็น กับสัมประสิทธิ์นะครับของ D นะครับ เราจะพบว่า เอ เอ็น นะครับจะหาค่าได้นะครับ ด้วยการหา A ที่มีค่าห้อย แล้วก็ไปบวกกับสัมประสิทธิ์ของ D แล้วจะเท่ากันเสมอ ตัวอย่างง่ายๆครับ A เก้าสิบ จะมีค่าเท่ากับ A สิบ ที่เป็นเลขห้อย บวกเพิ่มไปอีก แปดสิบ D ซึ่งมันจะต้องรวมกันได้ เก้าสิบ นั่นเองครับ และสุดท้ายครับ ปัญหาเกี่ยวกับสามพจน์แรก ปัญหาเกี่ยวกับสามพจน์แรกนะครับ เราจะกำหนดพจน์กลางขึ้นมาก่อนคือ เอ สอง ให้เป็น x และ เอ สาม จะเป็น x บวก d และ เอ หนึ่ง ก็จะเป็น x ลบ d ครับ ซึ่งนี่ก็จะทำให้พวกเราสามารถได้ข้อสรุปเกี่ยวกับลำดับเลขคณิตออกมาประมาณนี้นั่นเองครับ